ไอ้เหี้ยโอมันจะเอากู โอ้แม่ง โอ้ลูฟี่ตาย
ใช่หรอ ยัง
มึงดูสิน่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไรพี่โป้ตึง พี่โป้งตึงอยู่ละ
อย่าพี่
ไม่ต้องห่วง ให้กำลังใจแบบ 300%
พี่จ๋าเล่นมูจิเว้ย เอาพี่จ๋า
เอ้ยสวยไอ้จ๊ะแตกหนึ่งไอ้พี่ไอ้กัสแตกหนึ่ง
เฮ้ยแตกเล็ก
เฮ้ย ดูแบกแตกดูแบกแตกหมดเอาดิ
หนึ่ง
ดูมันจะฟักคิวเอ็ดเก้ากี้
อุ้ย อุ้ย
เอาเว้ย เว้ย
โหอันนั้นเปิดบาทโยรุอันดับหนึ่งโยรุเลยนะในนั้นอ่ะ เออ
มึงเอาพี่จ๋าก่อนอ่ะได้ไหม
เออ
สวย
เอ้ยยังไม่ตายโอ้โหตายมันจะตายแล้วหนึ่งทีแปะเดียวแปะขอแปะแปะหนึ่งสู้ๆแปะหนึ่ง เอาเว้ยเว้ย
ไม่หวั่นแต่งตัวเท่จังวะ โอเคก็ตึง เอ้ยเข้าหัวแคนทำไมอยู่ดีๆมันเด้งเฉยเลยวะ25M เข้ามาเหรอ24M อยู่ดีๆเด้งเฉย โคตรเหลี่ยมอ่ะไอ้แคนโคตรเหลี่ยม เด้ เย้ยังเท่ ทำไมเขาไม่นิยมแบบเอาตัวเล็กแล้วใส่ปีกไปนี่วะน่าจะเท่น่าดู เออเออเออ คือคุณนะมุก มุกเอง
แตก
ครับ
สวยเหลือพี่จ้าคนเดียว
โอ้ชีวิ
หวานหมูอ่ะบอกเลยหวานหมู
เรียบร้อย สู้
หวานหมูหวานหมูดูดูดู
นี่หวานหมูล่ะ
พี่จ๋าหวานหมูกูบอกเลย
หวานหมูอ่ะโคตรหวานหมู
เอ้ยหนู
เรียบร้อย
เฮ้ย